สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทุกคนจ้า วันนี้สาวโคราชสิพามาเบิ่งร้านนวดอยู่ในประเทศเยอรมันเนาะพี่น้องจ้า ว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องจ้า จ้ะ นี่บรรยากาศในร้านพี่น้องก็สิจัดประมาณนี้จ้ะ ไปพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งกันจ้า ว่าเขาจัดร้านกันแบบใดเนาะพี่น้อง ร้านนวดในประเทศเยอรมันนะพี่น้องจ๋า ขอบอกไว้ ออกโตไว้นะพี่น้องจ๋า ร้านนวดนี่บ่ได้เป็นเจ้าของเด้อจ้ะ เป็นลูกจ้างเขา แต่สิพามาเบิ่งห้องหรือร้านนวดที่ประเทศเยอรมันนะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ ห้องคู่ก็สิตั้งประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ร้านนี่เขาก็สิจัดจ้ะ เตียงกว้างจักหน่อยเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็สิเป็นรับแขกคู่นะจ๊ะ อันนี้ก็สำหรับแขกเดี่ยวเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าแขกเดี่ยวก็สิจัดเป็นห้องหนึ่งเลยจ้ะ จัดแบบพิเศษเป็นส่วนโตเลยจ้ะ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง วันนี้สาวโคราชพามาเบิ่งร้านนวดในประเทศเยอรมันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าเป็นจั่งใดเนาะ ว่าแต่ละร้านก็สิจัดบ่คือกันเด้อจ้า ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้เป็นกำลังใจกันเด้อจ้า